สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจนะคะ เพราะมันเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ซึ่งอาจจะมีพลังงานที่ตรงหรือไม่ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ไม่แนะนำให้นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ในช่วง หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคน ทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ แม่มดจะเปิดไพ่นะคะ เพื่อดูพลังงานในฝั่งของชาวราศีกรกฎก่อนนะคะ ขอความกรุณานะคะ คนที่จะแสดงความเห็นในคลิป แม่มดขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพในการแสดงความเห็นในพื้นที่สาธารณะด้วยนะคะ The Magician ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรักแบบที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ หรือการสื่อสารที่จะต้องทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ คุณมักจะใช้เหตุผลกับความรักนะคะ เลือกที่จะรักแบบมีเหตุผลแล้วก็ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ Eight of Wands ค่ะ แม่มดมองว่าถ้าหากความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีในเร็วๆวันนี้ สถานะของคุณจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ Nine of Wands ค่ะ คุณเป็นคนที่เจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ความรักของคุณนั้นมีความสุขนะคะ คุณค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวในเรื่องของการแสดงออกเกี่ยวกับความรักนะคะ Five of Pentacles ค่ะ แม่มดมองว่าคุณอาจจะแอบรักใครข้างเดียวนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายที่คอยทุ่มเทใส่ใจเขามากกว่า ในขณะที่ตัวเขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจหรือใส่ใจกับตัวคุณมากนักนะคะ Two of Wands ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกสับสนแล้วก็กังวลและลังเลนะคะ ใจหนึ่งคุณก็อยากที่จะมีสถานะที่ชัดเจนกับเขา แต่ใจหนึ่งคุณก็คิดว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่พร้อมที่ตัวคุณจะมีความรักนะคะ ตัวคุณเองจึงกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ มองว่าในอนาคตคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอคนรักหรือความรักที่ดีกว่านี้ก็เป็นได้นะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูความรู้สึกที่คุณมีให้กับตัวเขานะคะ Six of Pentacles ค่ะ คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็ support คนรัก ให้เขามีความสุขจากการช่วยเหลือของคุณ คุณเป็นคนที่มีจิตใจดีมากนะคะ เป็นคนที่ให้โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะคะ The Tower ค่ะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะถึงจุดจบจุดเปลี่ยน อาจจะถึงจุดสิ้นสุดอะไรบางอย่างนะคะ Three of Pentacles ค่ะ ความรักครั้งนี้อาจจะพบเจอกันจากการทำงานนะคะ มีเรื่องงานที่ทำให้ได้มาพบและเจอกัน เขาอาจจะเป็นหุ้นส่วนของตัวคุณนะคะ หรือเป็นคนที่มาพบเจอกันจากการทำงานนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะเป็นคนที่มีเรื่องงานทำให้ได้มาพบและเจอกันก็เป็นได้นะคะ Queen of Pentacles ค่ะ คุณเป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความรัก คุณก็อยากที่จะมีสถานะที่ชัดเจน คุณเป็นคนที่สนใจ แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ สนใจในเรื่องของการลงทุน คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงจังกับเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ถ้าหากว่าคุณรักใคร คุณก็ต้องการที่จะมีสถานะที่ชัดเจนกับตัวเขา ถ้ามาคบเล่นๆ คุยกันแบบเล่นๆ ตัวคุณก็ไม่ต้องการนะคะ Temperance ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการโยกย้าย อาจจะย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงานนะคะ คุณอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงาน ยังไม่มีเวลาที่จะสนใจในเรื่องของความรักมากนักนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะ คุณต้องการที่จะเอาเวลานี้ไปใส่ใจแล้วก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของงานมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องของความรักนะคะ แม่มดมองว่าชาวราศีกรกฎคุณอาจจะมีความรักที่มีสถานะไม่ชัดเจนกับเขานะคะ มันอาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มาถึงจุดเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ช่วงนี้คุณพยายามที่จะไม่คิดอะไรมาก เพราะมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะมีความรักก็เป็นได้นะคะ นี่คือพลังงานและความรู้สึกของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามไพ่เพิ่มเติมกันนะคะว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจากนี้นะคะ มาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ Ten of Cups ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ แม่มดมองว่าเขาอาจจะมาแสดงความชัดเจนกับตัวคุณ ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีอนาคตที่ชัดเจน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระยะยาวนะคะ Eight of Wands ออกมาอีกแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะมีสถานะที่ชัดเจนต่อกันนะคะ จะเกิดข่าวดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ Nine of Pentacles ค่ะ คุณนะคะอาจจะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อาจจะมีความรักแบบที่ไม่คาดหวังอะไรมากนัก ไม่ต้องการที่จะเรียกร้องอะไรจากคนรัก เพราะคุณคิดว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่สามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องยึดติดต่อกันมากนักนะคะ Two of Cups นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่สามารถรับส่งอารมณ์และสื่อสารความรู้สึกถึงคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ แค่เพียงมองตาก็เข้าใจในความหมายที่ส่งถึงกันนะคะ The Sun ค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาเติมเต็มความสุขของตัวคุณนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เข้ากันได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้รู้สึกถึงพลังงานที่ดีในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีไพ่ Ten of Cups Two of Cups และ The Sun ขึ้นมาด้วย ไพ่สามใบนี้เป็นไพ่ความรักที่มีความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่คือแนวโน้มความสัมพันธ์ดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นของชาวราศีกรกฎนะคะ แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูพลังงานในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎนะคะ King of Swords ค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมเป็นผู้ใหญ่อายุมากกว่าคุณ ห้า ปีขึ้นไปนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนที่เชื่อในความคิดของตัวเองนะคะ เขามักจะมีความรักที่ผ่านการคิดและตัดสินใจมาอย่างดีแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่ดุดุแข็งแข็ง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อในความคิดและเชื่อในการตัดสินใจของตัวเองนะคะแต่ข้อดีของคนนี้ก็คือถ้าเขาคิดที่จะตัดสินใจรัก หรือตัดสินใจที่จะเลือกใครมาเป็นคู่แล้วนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความรักแบบมั่นคงแล้วก็จริงจังนะคะ Five of Wands ค่ะ ตัวเขาเองนะคะ อาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่ขัดแย้งกันอยู่ในช่วงนี้ เหมือนกับว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการแสดงออกที่ตัวเขาแสดงออกกับตัวคุณนะคะ Ten of Cups ค่ะ เขามีความสุขนะคะ ที่ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับคุณ แม่มดมองว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งในเรื่องของการแสดงออกเกี่ยวกับความรัก บางครั้งเขาก็เลยรู้สึกขัดแย้งนะคะ เขาไม่รู้ว่าจะเลือกแสดงความรักกับคุณแบบไหนนะคะ Queen of Wands ค่ะ แม่มดมองว่าเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงานคนหนึ่ง เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เขาเป็นคนที่มีอีโก้สูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเชื่อในความคิด แล้วก็เชื่อในการตัดสินใจของตัวเองนะคะ Eight of Wands ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เขาจะตัดสินใจที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะมีสถานะที่ชัดเจนต่อกันในเร็วๆนี้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมเพื่อดูความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ Judgment ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นรักแรกพบนะคะ รู้สึกถูกชะตาตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้พบและเจอกัน ความรักของเขาที่มีกับคุณเกิดขึ้นแบบรวดเร็วนะคะ Eight of Cups ค่ะ ช่วงนี้เขาอาจจะแยกห่างจากตัวคุณนะคะ ต้องการที่จะมีระยะห่างจากกัน เพราะว่ามันอาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกไม่ดีนะคะ เขาจึงขอแยกตัวห่างจากตัวคุณ เพื่อไปใช้เวลาอยู่กับตัวเองในช่วงนี้นะคะ Page of Pentacles ค่ะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็มั่นคงนะคะ แต่เขาอาจจะเลือกแสดงความรู้สึกนั้นแบบทีเล่นทีจริง เพราะเขาไม่ต้องการให้คุณรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะ Page of Wands ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเคมีที่ตรงกันกับตัวเขาเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนที่เขาต้องการที่จะมาเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นคนที่เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ The Chariot ค่ะ เขานะคะ ต้องการที่จะรุกเข้าหาคุณแบบรวดเร็ว แสดงความรู้สึกกับตัวคุณแบบชัดเจนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ปากแข็งแล้วก็มีทิฐิในเรื่องของความรักนะคะ เขาเป็นคนที่มีครอบครัวไม่ค่อยอบอุ่นในวัยเด็กต้องการคนรักที่ดี แล้วก็ความรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มทำให้ตัวเขารู้สึกสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แม่มดมองว่าเขาจะติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว และมาแสดงความรู้สึกกับตัวคุณแบบชัดเจน แต่เขาเป็นคนที่ไม่เก่งในเรื่องของการพูดความในใจที่มีเกี่ยวกับความรักนะคะ แม่มดแนะนำว่าให้คุณดูที่การกระทำของคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นที่การกระทำมากกว่าที่จะแสดงออกด้วยคำพูดนะคะ นี่คือความรู้สึกและพลังงานของเขา ในช่วงนี้นะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ Love Message Oracle เพื่ออ่านความในใจที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ แม่มดจะเลือกฝั่งละ ห้า ใบนะคะ จะเลือกในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ I don't want to live without you ฉันไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณ I'm sorry that I have let you down ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง I miss the old you who care about me ฉันคิดถึงคุณคนเดิม คนที่เคยห่วงใยฉัน I want you back no matter what it takes ฉันต้องการให้คุณกลับมา ไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตาม ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ แม่มดยืนยันว่ายังไงสถานะของคุณและเขาก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะคะ อย่างแน่นอนนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ You are the first person whom I truly miss คุณคือคนแรกเลยนะ ที่ฉันคิดถึงจริงๆ และนี่คือ ห้า ข้อความนะคะ ที่ เอฟ ซี ของแม่มดอยากบอกกับเขาคนนั้น ทีนี้แม่มดจะเปิดในฝั่งของเขาบ้างนะคะ ว่าเขามีอะไรอยากบอกกับตัวคุณบ้างนะคะ I pretend I don't care but the truth is I miss you like crazy ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงแล้วฉันคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่ง I'm done with trying. If you want me in your life, let me know. ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกัน The more I know you, the more I realize how much I love you. ยิ่งฉันได้รู้จักคุณมากขึ้นเท่าใด ฉันก็ยิ่งรู้ว่าฉันรักคุณมากขึ้นเท่านั้น ประโยคบอกรักมาแล้วนะคะ ถ้าใครรอฟังอยู่ I may be far away, but I never left you. ฉันอาจจะอยู่ไกล แต่ฉันไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอน และข้อความสุดท้ายนะคะ I may be quiet, but I learn a lot along the way. ฉันอาจจะเงียบ แต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทาง อย่างที่แม่มดบอกนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะแยกห่างจากตัวคุณเพื่อเอาเวลานี้ไปคิดแล้วก็ทบทวนความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ Romance Angel เพื่อเป็นคำแนะนำให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ Flirt ค่ะ ไพ่ออกมาแนะนำให้คุณทำตัวเจ้าชู้บริหารเสน่ห์บ้างนะคะ Love yourself first ค่ะ ไพ่แนะนำให้ช่วงนี้คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อนนะคะ Getting to know each other ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ทำความรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เขาอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ให้เปิดใจและค่อยๆเรียนรู้กันนะคะ Passion ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะพบกับคนที่มีเคมีที่ตรงกันกับตัวคุณเป็นอย่างมาก เป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องการที่จะจริงจังด้วยนะคะ Worth waiting for ค่ะ แม่มดมองว่า Worth waiting for หมายความว่าความรักครั้งนี้คุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิป แล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานที่ดี เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดี ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ซึ่งพลังงานในคลิปอาจจะไม่ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ไม่แนะนำให้นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ